ซักชุดเสร็จแล้วครับ ซักชุดเสร็จแล้ว เพื่อนพี่น้อง โอ๊ย มาจืน ซักตั้งแต่เก้าโมง แล้วสิบเอ็ดโมงครับซักชุด จักสิแห้งบ่แห้ง อิหยัง
มาถ่าย
<laughs> มาถ่ายศิลปิน บรรยากาศตอนนี้ครับ จะพาดูข้างบนครับ ตอนนี้กำลังขึ้นฉากกันนะครับ พี่ๆกำลังขึ้นฉากกันเบิ้งบุญอ่ะโอ้ยมันตากสุด มางามแถวบุญอ่ะขนาดตากสุดยังงาม นั่นเสือตากสุด <laughs> มีสุดงามๆหายไปซักออกมาแล้ว ว้าว ฝากแจ้งครับมื้อนี้ กำลังขึ้นฉากกันนะครับ บ่ให้ตกเด้อมื้อแลงเด้อบ่ให้ตกเด้อ ลิ้นก็บ่ให้ลิ้น บ่ให้มีหยังทั้งสิ้น อึ <laughs> เพราะว่าซักชุดใหม่บ่ให้ตกบ่ให้หยัง เอิ้นหนีช่วยกันเด้อพี่น้องครับ พู้นน่ะ อู้ย ห่าลางคนก็มาตากสูงว่าซั้น พู้นยายอยู่ก็มี ขาวเอี่ยม <laughs> มาว่าคักแท้คอนวอยพะนะ <laughs> ไอทีมแดนเซอร์ของเรานะครับ พี่ๆคอนวอยกำลังขึ้นฉากกัน กำลังติดตั้งจอ แอล อี ดี ติดตั้งไฟนะครับ โอ้เทื่อนี้คือเย็นดีแท้ เพิ่นมันสิได้เอาอูมาผูกเทิงนี้แท้ เย็นดีให้ คืนนี้เจอกันที่ตลาดโตโต้โคราชนะครับ ติดถนนเลย เห็นบ่ ตลาดโตโต้ มาม่วนนำกันพี่น้องครับมื้อแลง เต็มวงเต็มโชว์แน่นอนเริ่มสามทุ่มตรงนะครับ เริ่มแสดงสามทุ่ม กับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ พาไปดูชั้นนักดนตรี สอนหมองนักดนตรีอยู่ มุมดีให้ โอ้ข้างนี้เทิงนี้เย็นดีครับพี่น้องครับ เป็นแต่อู้มาผูกนอนดีครับ <laughs> ได้หมองนอนแล้ว เจอกันนะครับ ตลาดโตโต้ โคราชนะครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับโอ้ยบรรยากาศดีค่ะร่วมมาเหรอ